ค่ะ สำหรับ วิดีโอนี้นะคะก็เป็นวิดีโอคลิปที่3ค่ะคลิปที่3นี้ก็จะอธิบายเพิ่มอีก2ข้อนะคะซึ่งมันมีความแตกต่างจาก5ข้อแรกนะคะครูเลยจะต้องนำมาอธิบายเพื่อบางทีนักเรียนก็จะทำไม่ได้นะคะ มาดูข้อที่6แตกต่างยังไงกับข้อที่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะข้อที่6ค่ะเศษ5ส่วน8บวกเศษ1ส่วน4นะคะคือตรงนี้ตัวส่วนนะคะตัวส่วน8และ4เนี่ยตัวมากมันอยู่ด้านหน้าละตัวส่วน4น้อยเนี่ยมันอยู่ด้านหลังซึ่งต่างจากข้อ1ถึงข้อ5นะคะ วิธีการก็คือตัวตั้งมันเศษ5ส่วน8เราก็เขียนไว้เศษ5ส่วน8นะคะตัวส่วนมากไว้ก่อนแล้วไปบวกกับ วงเล็บนะคะวงเล็บเศษ1ส่วน4ตัวส่วนมันน้อยจะต้องคูณอยู่ด้านหลังนะคะใส่วงเล็บคูณไว้ด้านหลังเศษ1ส่วน4จะคูณอะไรดีคะถึงจะมีส่วนเป็น8นะก็วิธีการเดิมเพียงแต่สลับตัวมากอยู่ด้านหน้าตัวน้อยอยู่ด้านหลังแค่นั้นเองนะตัวส่วนน้อยอยู่ข้างหลัง 4คูณ2ใช่ไหมคะก็นำ2ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่1เสร็จแล้วขออนุญาตเข้ากลับมาลงมาข้างล่างนะคะจะได้กระดานคงไม่พอนะคะก็จะได้ดูง่ายลงง่ายขึ้นด้วยนะคะเศษ5ส่วน8ยังต้องอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะขั้นตอนต่อมา บวกกับเพราะว่าอะไรคะมันเป็นตัวตั้งตัวที่อยู่ข้างหน้ามันเป็นตัวตั้งเราก็ไว้ข้างหน้าในเรื่องการบวกไม่มีปัญหาแต่ตอนการลบอะยังไงตัวตั้งคืออะไรก็ต้องเอาไว้ตรงนั้นอยู่ด้านหน้าก็ไว้ด้านหน้านะคะบวกกับในวงเล็บหาผลคูณมาค่ะ1คูณ2เป็น2 2คูณ4เป็น8นะคะ ก็จะได้เศษ2ส่วน8บวกกับเศษ5ส่วน8นำ2 5บวก2เป็น7ได้เศษ7ส่วน8นะคะคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเพราะว่า8 7และ8ไม่มีจำนวนนับใดหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวก็ตอบได้เลยนะคะมาดูข้อ7นะคะ ข้อ7ตรงนี้ก็ลักษณะเดียวกับข้อ6คือ นะเศษ ตัวส่วนเนี่ยค่ะดูสังเกตตัวส่วนเลยค่ะ16และ4นะตัวส่วนที่มันน้อยอยู่ด้านหลังเหมือนกับข้อ6นะคะตัวส่วนที่มันมากอยู่ข้างหน้าเราก็เขียนตัวตั้งไว้ก่อนเลยเศษ15ส่วน16อย่างนี้นะคะ บวกกับนะคะหาตัวข้างหลังใส่วงเล็บไว้ ที่มีตัวส่วนเป็น16 4จะต้องคูณอะไรถึงจะได้16คะ4คูณ4ใช่ไหมคะก็คูณ4ทั้งเศษและส่วนค่ะ ได้อะไรคะต่อไป นะขั้นตอนที่1เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนที่2เศษ15ส่วน16ยังเขียนไว้ด้านหน้าอยู่อย่างเดิมนะคะบวกกับ นะคะวงในวงเล็บหาผลคูณมาค่ะ1คูณ4เป็น4 4 4 16นะคะเมื่อตัวส่วนเท่ากันนำเศษบวกกันนะคะ15บวก4เป็น19ส่วน16อันนี้เจอคำตอบเป็นไงคะ ใครทราบบ้าง เศษ 19 ส่วน 16 เศษมากกว่าส่วน เรียกว่าเศษเกิน เมื่อไหร่เราเจอเศษเกินเราต้องตอบเป็นจำนวนคะนะคะ ก็คือนำ ตัวเศษหารด้วยตัวส่วน 16 คูณอะไรได้ 19 คูณ 1 แค่นั้นค่ะ คูณแค่ 1 ก็จะได้ 1 16 ไปลบ 19 นะคะ มีอยู่ 19 เอาออก 16 ก็เหลือ 3 ก็จะได้เศษ 3 ส่วน 16 แบบนี้ค่ะ ก็คำตอบก็จะได้เป็นจำนวนคะนะคะ ในนี้เราก็มาสรุปนิดนึงนะคะ เรื่องการบวกเศษส่วนเนี่ยค่ะ ก็คือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันอันดับแรก นะคะ เมื่อหาทำตัวส่วนได้เท่ากันแล้วนำเศษไปบวกกันใช่ไหมคะ บวกกันได้แล้วดูคำตอบหรือผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าเป็นเศษส่วนแท้เศษน้อยกว่าส่วนและดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมนะคะ ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราตอบได้เลยนะคะ เช่นข้อ 1 2 นะคะ 3 แล้วก็ข้อ 6 แต่ถ้ามัน เศษส่วนมันไม่ต่ำต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน นะคะ หรือถ้าเราได้เป็นเศษเกินก็ต้องตอบเป็นจำนวนคะ นะคะ ก็จะมีข้อนี้ค่ะ หลักสำคัญในเรื่องของการบวกเศษส่วนนะคะ อย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรนะคะ ก็ส่งคอมเมนต์ความคิดเห็นในข้อความ LINE หรือ Facebook ก็ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน